เรามาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับเพียบแล้วก็เกียรติเพชรครับเป็นเกียรติเพชรครับครึ่งเวลาแรกนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากประตูของทางด้านหยกเพชรครับ ในครึ่งเวลาหลังมาดูกันต่อครับเพียบในชุดสีเขียวสะท้อนแสงครับ วันนี้ยังทำประตูตีเสมอไม่ได้ครับก็ถือว่ามีโอกาสไปก็หลายครั้งครับแต่ว่ายังไม่สามารถทำประตูตีเสมอได้ครับ ครึ่งเวลาหลังนี้เปลี่ยนเอาทางด้านแม็กลงมาด้วยคนครับสำหรับเกียรติเพชร แล้วก็เปลี่ยนผู้รักษาประตูว่าตอนนี้ถอดนุออกเอานับลงครับ เช่นเดียวกับเพียบนี่ก็เปลี่ยนตัวแหมถือว่าก็หลายตำแหน่งเหมือนกันครับ เอาตั้มลงมาพี่เต้ลงมาพี่หนูครับลงมาอีกคนหนึ่ง เอาละพี่เต้แล้วก็ปั๊มครับตอนนี้ยืนปักหลักตรงกลางแล้วครับ ซ้ายและขวานี่เป็นพี่หนูกับตีครับส่วนจะหน้านี่เป็นตรงครับตอนนี้เล่นหลังคนเดียวแล้วครับ เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูครับว่าเกือบผ่านครับโอ้โห ตุ๊กตาทองนี่ต้องบอกว่าแม่เร็วจริงๆแล้วไปงัดข้างหลังฟาวครับแม่เล่นเร็วอีกทีครับดูว่าเพียบ แล้วไม่มีใครขึ้นครับแม่ไม่รู้จะเล่นเร็วทำไมครับ ปั๊มโยนไปไหนครับโอ้จังหวะนี้ไม่ดูส่วนสูงของพี่หนูเลยครับ บางสวยครับ เอาแล้วรอบอลนานจังหวะนี้ตุ๊กตาทองยังโอ้โหแก้สวยครับเปลี่ยนแกนไปทางซ้ายครับมาที่แม็กครับ ขยับหลอกล่ออยู่มองข้างในยังให้ไม่ได้ครับแม็ก ดูครับต้องวนกลับไปตั้งกันใหม่แล้วเปิดเปลี่ยนแกนมาลูกนี้ทันหรือเปล่าไม่ทันครับโอ้โห เป็นแค่บอลทุ่มครับ ทางด้านซ้ายครับของเพียบครับดูให้ตรงนี่จอมทุ่มไกลคนครับทุ่มไกลคราวนี้ไม่ผ่านครับไหนปูดักสวย โอ้โหนี่หลบดื้อๆเลยครับ เปิดอัดเข้ามาอุ้ยจังหวะสุดท้ายยังใช้ขาครับมาแต่ทิ้งแล้วจังหวะสอง ยกหลบมาได้เพียบ โอ้โหย้อนหลังตั้มครับจังหวะนี้จ่ายมานี่หักหลังเพื่อนเลยครับ ไม่รีบครับเกียรติเพชรก็ค่อยๆเซตไปเรื่อยๆครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ใจล่มๆไว้ก่อนครับ โอ้โหเคาะย้อนมาตั้งกันใหม่ครับแม็ก หลอกก็ไปเองครับแม็กหลบปั๊มมาได้แล้วให้ไม่ผ่าน สลับออกข้างยังได้เป็นลูกทุ่มครับเกียรติเพชร ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ เอาให้บอลจังหวะนี้ไม่ผ่านครับตั้มอู้ไปไหลลูกนี้คนละช่องกับปั๊มครับ ซึ่งเวลาหลังให้ถอดทางด้านปลายออกไปครับ ก็ข้างหน้านี่ก็เป็นหน้าที่ของตั้มครับตอนนี้ ยืนเป็นหน้าตัวเป้าเลยครับ ชิปขึ้นมาทางซ้ายเอาบอลไปตกแล้วก็เข้าซองครับ เตะทิ้งมาลูกนี้แม่แทงเข่าครับโอ้โห ปุ๊โอ้โหหลบดื้อๆเลยปุ๊อุ้ยจ่ายไม่ผ่านนี่ครับโดนสวนกลับครับปั๊ม เปิดทะลุช่องมาปั๊มอีกทีแล้วเด้งๆยิงโอ้เรียบร้อยครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องชมเลยครับเรียบครับปูต่อบอลกันสวยจริงๆครับ แม่สามมาสามครับตั้มปั๊มแล้วก็ทางด้านเต้ครับโอ้โห อามาทำประตูเรียกว่าเปิดหัวให้กับทางด้านเพียบได้ครับอ่าโอ้โหดูครับ อ่าตอนนี้ กลับมาสู่เกมแล้วครับเพียบโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่สวยจริงๆครับ ก็ต้องบอกพี่ปุ๊เนี่ยไปเสียบอลตรงกลางครับเมื่อสักครู่ครับแล้วก็โดนสวนกลับมานี่ลงมาเรียกว่าตามตำแหน่งตัวเองไม่ทันครับ เอาจังหวะนี้ดักได้ครับปุ๊โยกลงมาแล้วมีสองคนครับจังหวะสองยังได้ตุ๊กตาทอง แต่จะหลบอยู่ตรงไม่ผ่านครับไปทิ้งไป ยังเป็นบอลทุ่มทางขวาเปิดยัดเข้าเอาแล้วทุ่มยกขาครับ มาอีกแล้วครับ ขอสั้นๆครับ เปิดยัดขึ้นมาปั๊ม เอาอย่าให้บอลโอ้โหเกือบเสียครับ ให้เสี่ยงเลยครับมงยัดมาพี่หนูจับยาวอีกครับจังหวะสองดูครับปุ๊ จะหลบไม่ผ่านอีกแล้วครับ แล้วพี่หนูไปม้วนซ้ายม้วนขวาเสียบอลครับปุ๊ดักกลับมาได้ไปเองครับหลบมาหนึ่งสองโอ้โหดูครับหลบสามมาทางขวาครับปุ๊ ไปต่อลูกนี้ไม่จะไปเกี่ยวลอดขานี่ง่ายเกินไปครับโอ้โห เอาแล้วไม่ออกครับดูว่าบอลสปินอยู่ พี่หนู เอาไปล็อกหลบจังหวะนี้เปิดยัดมาเน่งๆพี่ปุ๊ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ เออจังหวะดูแล้วไปเล่นบอลยากครับพี่หนูโอ้โหไปเกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้วตู้เสียบอลครับ เออดูว่าเกมแบบนี้ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับโอ้โหโอกาสเสียประตูมีเลยครับตั้งเตะจากปากประตูสาดยาวขึ้นมาครับเพียบปั๊มเอ้าแล้วโอ้โหนัด แม่นี่เกือบโดนแล้วครับโอ้โหเก็บนะ จังหวะดูว่าปั๊มนี่หม่งเช็ดโอ้โหบอลจะเสียบเสาสองอยู่แล้วครับโบนัส เสียจังหวะแล้วตอนนี้เปลี่ยนเอาธนงเดชลงมานี่น่าจะเล่นเกมลุกเลยครับเอาตุ๊กตาทองออกครับ เปิดเล่นสั้นครับ corner kick เต้ เปิดชันแลบแล้วก็ยังเป็นบอล ของเพียบครับทางขวา อ่าเก็บได้ครับปูจะสวนครับแทงตรงกลางมาทางเดชเปิ้ลลูกนี้มันลึกเกินไปครับแต่ว่าจังหวะสองโอ้โหไม่ใช้หัว กระโดดมาเบิ้ลลูกนี้ไม่ดีครับ เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับเล่นสั้น เต้ ตี ให้ย้อนกันมา เล่นกันเนี่ยดูครับ ตรง เปิดไม่ดีครับแม่ดักสบายเลยครับเกียรติเพชร นงเดช ไปมาสวยทางขวาอาไปเองครับ อ่ะเอาเรียบร้อยครับโอ้โห ตาเหลือเชื่อครับจังหวะนี้เสาแรกครับโอ้โหนี่ไม่มีใครเลยครับ ตรงนั้นผู้รักษาประตูดูแล้วไปรับบอลลอดขาเรียบร้อยเลยครับเข้าข้ามตะข่ายไปเลยครับโอ้โห บทจะเสียนี่เสียง่ายๆครับแม่ดูครับผู้จังหวะนี้ผู้รักษาประตูยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ โอ้จังหวะนี้ไปโดนง่ายๆเลยครับแม่ลุยมาทางขวาเหมือนไม่มีอะไรครับบีบมุมให้ไปเข้าเสาแรกแล้วดูครับผู้รักษาประตูปิดเสาแรกไม่มิดครับ โอ้โหอาตอนนี้กลับมาทำหลังอีกทีครับพี่โอ้โห ลูกเกมวันนี้กลับมาเป็นทางด้านเกียรติเพชรครับนำอีกทีครับ ปุ๊ล็อกไปล็อกมาอยู่แล้วให้มาแม็ก ดูว่ามองข้างหน้าแม็ก เอาให้ฉลับไม่ดีตอนนี้หลุดมาได้ไหลมาจังหวะแล้วเอายิงเรียบร้อยเหมือนกันโอ้โห โอ้ดูครับสองคนยังตั้มกับปั๊มอีกแล้วครับโอ้โหนี่ครับ แม็กเต็มเต็มครับลูกนี้ครับโอ้โหนี่ครับดูดีๆมาไปเลี้ยงบอลขวางสนามมาดูครับ โอ้นี่เสียแบบง่ายๆเลยครับเกียรติเพชรโอ้นี่ได้ง่ายก็เสียง่ายเหมือนกันครับโอ้โหแม็ก ไม่น่าเชื่อว่าจะเล่นต้องบอกว่าจังหวะนี้มันชะล่าใจมากเลยครับไปเลี้ยงบอลขวางสนามแล้วเนี่ยมองแต่เพื่อนครับโอ้ดูโดนดักที่บอลนะชัดเจนครับไม่ฟาวแน่นอนครับ โอ้ดูครับจากนำอยู่ดีๆตอนนี้เป็นสองสองอีกแล้วครับโอ้แล้วต้องชมเลยนั้นปั๊มเลยครับ ปกติเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นตัวจบสกอร์ที่เรียกว่าคมกริบอยู่แล้วแต่ลูกเมื่อสักครู่นี้แน่นอนจริงๆครับไปอีกทีก็ทางขวาครับแต่ตอนนี้หันมาเล่นงานที่แบ็คขวาครับสำหรับเกียรติเพชร ให้ตรงกลางมาแม็ก ปุ๊ โดนเตะทิ้งครับ จะขอเปลี่ยนตัวเอาทางเต้ออกเอาใครลงครับ จะเอาเดปายลงมาตอนนี้ อ่าเพียบครับต้องใส่ตัวลุกครับ นี่ไม่มองถึงหนึ่งแต้มแล้วครับนี่มองถึงสามคะแนนแล้วครับเพียบ เอาตัวลุกลงมาอีกคนครับ เปิดอาดลูกนี้ชันแหลบออกข้างครับยังเป็นบอลทุ่มทางซ้ายทีครับของเกียรติเพชรครับ เอาแล้วไปเอากักกันเอง พี่หนูโอ้โห บ้าจังหวะนี้ ไปเล่นกันไม่ค่อยเข้าใจครับเมื่อสักครู่เล่นกันยากครับ ธนงเดชลุยมาสวยแล้วยิงใส่โอ้เรียบร้อยทันทีครับโอ้โห แม่เช็ดเสาเข้าแบบนี้นี่หมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับโอ้โหเสาตัวเพียบ โอ้ดูว่าธนงเดชจังหวะนี้ใส่ด้วยซ้ายครับข้างไม่ถนัดแล้วแต่ว่าบอลนี่เช็ดเสาเข้าไปแบบโอ้โห เรียกว่าแม่ชนจมูกเข้าไปเลยโอ้โห แม่จังหวะนี้ต้องชมเลยครับ โอ้จังหวะทางด้านธนงเดชนี่แตะหลบไปหนึ่งคนครับเอาไม่อยู่ครับโอ้โห นี่นอกจากความแข็งแกร่งแล้วมีความเร็วด้วยครับโอ้โหเรียกว่าสมบูรณ์แบบว่าจังหวะที่ได้ประตูเมื่อสักครู่อา เทียบตามหลังอีกแล้วครับจะมีลูกตีเสมออีกหรือเปล่าครับพวกนี้ตามหลังมาสองครั้งตีเสมอสองครั้งครับแต่คราวนี้โดนนำอีกแล้วครับโอ้โหเป็นสามประตูต่อสอง ยิงเอ้าโอ้โหไม่ได้ครับโอ้ตั้มครับแม่ยิงข้างไม่ถนัดด้วยครับซ้าย แม่เกือบจะเข้ามุมเหมือนกันครับยังดีไปสกัดทิ้งออกมาได้ยังเป็น corner kick ทางขวาครับของเพียบ ปั๊มเปิดอัดเข้ามาไม่ผ่านครับตรง เตะทิ้งออกไปเลยครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ บทไปเสียนี่เสียง่ายครับทางด้านเพียบครับ อ่าอารับลุยมาไม่ผ่านครับปั๊มเช็ดลูกนี้ลึกเกินไปแม็กเก็บได้ครับ มาเองครับแม็กดูครับแตะมาทางขวาครับแม็กมองข้างในครับ มองซ้ายอยู่เปิดไม่ผ่านครับ อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับเกียรติเพชร บังแหมเหลี่ยมถ้าลงเดชออกข้างโอ้โหไปลื่นบอลครับ จังหวะสุดท้ายก็ไม่ลื่นนี่ทันอยู่แล้วครับโอ้โหสักครู่ลื่นเหยียบบอลล้มอีก เอาครับมา โอ้โห แหม มันแทงเข่าอะลูกนี้โอ้โห ปั๊มเปิดอัดมาลูกนี้เตะทิ้งได้ครับ เอาเป็นลูกทุ่มทางซ้ายครับเพียบ พุ่งไกลตรงโอ้โหลูกนี้หม่งแล้วเข้าสองผู้สาประตูรับได้ดีครับนัดไหลเร็วทันทีแล้วทางซ้ายแม็ก อ่านครับไม่ออก แม็ก ให้ทะลุช่องขึ้นมาแหมจังหวะโดนแหย่ทิ้งครับ เอาลุยไปได้ครับตอนนี้เกียรติเพชรหลุดมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ไม่เลือกที่จะผ่านให้เพื่อนตรงกลางครับเลือกที่จะยิงเองครับ โอ้แล้วไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาให้ตรงสาดยาวครับลูกนี้ไปแม่จะโฉบขึ้นไปเล่นก็ไม่ถึงสิครับ คู่ต่อไปเนี่ยเป็นเกมระหว่างทางด้านมิดฟิลด์กับดัมมี่ครับยังไงมาถึงสนามก็เต็มตัวได้เลยพี่ปุ๊มาโอ้โหแล้วดูครับน่าจะลุยต่อแล้วดูพี่หนูไปคลองบอลจังหวะนี้โอ้โหตีต้องเตะทิ้งครับเนี่ยพี่หนูบางทีไปคลองบอลไว้แล้วเจ้าตัวเนี่ยบางทีบอลมันพันแข้งพันขาครับ จะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับข้างสนามครับ ถอดพี่หนูออกเอาทางด้านแพ็คลงมาครับเอาใครออกครับตีอีกคนนึงครับเอาแชมป์ลงครับ โอ้ตอนนี้ต้องรีบแล้วครับหน้าการเปลี่ยนตัวต้องเร่งด้วยครับเพราะว่าสกอร์เนี่ยพวกเขาตามหลังอยู่ครับสำหรับเพียบจะไปเปลี่ยนตัวช้าก็เสีย เรียกว่าเสียผลประโยชน์ไปด้วยครับเวลาในสนามนี่เดินตลอดครับไม่มีหยุด โอ้ยแล้วแม่ไปครับจังหวะจะโดนวิ่งแซงครับลูกนี้มือไปดันครับก็เสียจังหวะครับล้มไปก็ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ ตั้งเตะจากแดนตัวเองครับขอสั้นๆมาแม็ก เบิร์นโอ้โหว่างเลยทางซ้ายปุ๊ ดูครับปุ๊บอลพันแข้งพันขาตัวเองอยู่ จังหวะนี้เล่นเกือบจะยากครับ ยังเป็นบอลทุ่มทางซ้ายครับย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ขอสั้นๆครับแม็ก โอ้แล้วดูเพื่อนขึ้นไปหมดเลยครับ ไม่มีคนมารับบอลครับ อาเก็บได้ข้างหน้า มาธนงเดชเอ้าจังหวะสองยังเป็นของธนงเดช พี่ปุ๊ ให้สั้นๆโอ้โหทางขวามีครับจังหวะนี้ เราจะธนงเดชอีกแล้วจังหวะสุดท้ายยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ดูแล้วธนงเดชวันนี้ก็เล่นได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับ โดยเฉพาะจังหวะที่ได้ประตูที่สามเนี่ย โอ้ถือว่ามีส่วนเลยครับแล้วตอนนี้ถอดปั๊มบอกโอ้โหนี่เราต้องเอาตัวลุกลงมาอีกคนครับเอาอาร์มครับลงมาช่วยสนับสนุนครับตรงกลางครับ เวลาตอนนี้เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดอ้าวแล้วขวางสนามตอนนี้โอ้โห เอ้ยขวางสนามแบบนี้เอ้ารถข้างหน้าหลุดแต่ว่า ไปทิ้งครับ เอาแต่ไปจับบอลไม่ดีโดนเคลียร์ทิ้งออกไปเลยครับ จะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับตัวสำรองนี่ลงมารอเลยครับ อ่าเปลี่ยนเอาหยกเพชรลงมาอีกทีครับที่ผู้ทำประตูครับ ประตูแรกนี้ได้จากหยกเพชรครับ ทุ่มไกลมาเช็ดลูกนี้ เอาแล้วเตะไม่โดนครับแชมป์ ให้สั้นมา แท็ก แท็กมองไกลโอ้โหทิ้งสวยแล้วจังหวะนี้ทันหรือเปล่า ผู้รักษาประตูโอ้โหนี่ออกมาก่อนครับไม่อย่างนั้นนี่เน่งๆเลยครับ โอ้ต้องชมเลยนะแท็กเลยแม่เปิดทะลุช่องสวยเลยครับเมื่อสักครู่ครับ ขอสั้นนะว่าแชมป์สาดยาวครับ เป้าหมายเอาจ่ายไม่ผ่านอีก ตั้มโอ้จะให้เพื่อนแม่จังหวะนี้ขาตายครับอาร์ม พยายามจะจ่ายทะลุช่องให้เพื่อนวิ่งครับแม่ลูกนี้จ่ายบอลลึกไปนิดหนึ่งครับ เราจะขอเปลี่ยนอีกตัวสำรองเนี่ยมารอได้เลยครับ เปลี่ยนแบ็คขวาออกครับมาตอนนี้เอาตุ๊กตาทองกลับลงมาไปพักเหนื่อยมาแล้วครับ หนีความเร็วความคล่องครับมาตอนนี้ศูนย์หน้าของเกียรติเพชรกับสองคน เก็บบอลลงมาได้ หนึ่งสองมาแหมตรงกลางไม่ถึงครับเอาแล้วตรงโดนบีบเข้ามาตรงนี้ต้องเตะทิ้ง ปล่อยบอลตกครับแม็กจังหวะสองเอาไว้ไม่เล่นครับดูครับ ไปให้ได้ด้วยแล้วจังหวะโอ้ยเป็นจ่ายโอ้ย้อนหลังเพื่อนครับแล้วจังหวะนี้ขวาครับ แท็ก เปิดด้วยซ้ายโอ้โหยังปัดทิ้งได้ครับนัด โอ้ยในจังหวะเมื่อสักครู่ถ้าเปิดมาตรงๆเนี่ยไม่ย้อนหลังเพื่อนเนี่ยยังไงอาร์มก็ได้ยิงครับโอ้โหแล้วน่าจะเป็นประตูด้วยเพราะว่าระยะต่อๆเลยครับ อ่าเตะมุมอีกทีครับทางซ้าย ตัวประกบต้องถอยมาอีกครับตัวประกบครับของเกียรติเพชรครับต้องถอยมาอีกครับ นี่ครับเรียกตุ๊กตาทองมา นี่ถ้าตามตำแหน่งเนี่ยต้องอยู่บนเส้นก่อนครับถ้าเล่นสั้นแล้วค่อยวิ่งเข้าไปครับ ไม่เล่นสั้นครับเอาแล้วโอ้โห นี่ครับกองหลังธนงเดชกับพี่โป้ยืนอึ้งเลยครับสองคนครับโอ้โหนี่ครับ มาอีกแล้วครับโอ้โหเดปายครับแม่ โอ้เดปายครับแม่จังหวะนี้โขกเข้าไปเต็มศีรษะเลยครับหน้าผากเต็มเต็มโอ้โหดูครับ ตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามโอ้เกมจะหยุดแค่นี้หรือเปล่าครับโอ้หรือความมันจะมีต่อครับ โอ้จังหวะเซตพีทเมื่อสักครู่ดูครับจังหวะไปเรียกว่า ไกลเลยแหละโอ้โหแล้วมาแล้วตุ๊กตาทองยิงลูกนี้ชันแหลบออกข้างครับโอ้โห ตอนนี้นี่อาแล้วเกียรติเพชรบูแล้วครับ แม็กจะให้ใครไม่ได้ไม่มีใครมาเอาบอลครับเตะทิ้งออกมาอาแล้วดูไปดูข้างหน้ามีครับให้ทางขวามาอ้าม โอ้เปิดไม่ดีครับจังหวะสุดท้าย โอ้ยตอนนี้นี่เรียกว่าโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วครับ ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาบีบหัวใจแล้วตอนนี้ไปแย่งมาได้ให้ทางขวามาอาร์มต้นนุ่งไม่ดีครับอ้าวแล้วโดนสวนสามต่อสอง กระโดดมาทางซ้ายพี่ปูดีแล้วเอ้า เรียบร้อยครับ ไม่บ้าครับโอ้โหเข้าประตูไปแล้วครับโอ้โหเหลือเชื่อพี่ปูยิงจุดขาแล้วเช็คบนลงบนเส้นเต็มเต็มใบครับผ่านเส้นข้ามเส้นไปแล้วครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห แม่ โอ้เหลือเชื่อครับแม่ดูครับแทงนำกลับมาเป็นสี่ประตูต่อสามในช่วงนาทีสุดท้าย โอ้ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับตอนนี้โอ้ยจากสี่ประตูต่อสามตอนนี้มันห้าแล้วครับโอ้นี่เรียกว่าโอ้ตอกฝาลงไปข้างหนึ่งแล้วครับเหลืออีกข้างหนึ่งครับ โอ้โหสองประตูนี่ตอนนี้ตอกย้ำเลยครับ โอ้โหเป็นห้าประตูต่อสามครับเกียรติเพชร แล้วจะสวนอีกทีนึงอ่าครับจังหวะนี้ พี่ปุ๊ให้มาเน่งๆตุ๊กตาทองจับแรกไม่ดีแท็กตรงเตะทิ้งโอ้โหตุ๊กตาทองไปเล่นยากครับแม่ โอ้โหนี่ลูกพี่ปุ๊นี่กลายเป็นจุดเปลี่ยนไปเลยครับคราวนี้ทุ่มยัดเข้ามาตุ๊กตาทองโอ้โหตีลังกายิงครับแม่ โอ้ลีลาเหลือร้ายเลยครับ เก็บได้ครับเก็บเพชร แม่นิ่งด้วยครับดูครับไม่เตะทิ้งแม็ก บางอยู่แล้วข้ามฟ้าก็ไปทางขวาครับ ให้มาธนงเดชโอ้โหว่างสุดๆครับปีปูสามต่อสามป่านโค้งแล้วโอ้โห นี่กะยิงกะกึ่งยิงกึ่งผ่านมาเลยครับหน้าเสาสองตุ๊กตาทองรออยู่ครับ คู่ต่อไปยังไงเตรียมตัวได้เลยครับโอ้เป็นเกมระหว่างมิดฟิลด์กับดัมมี่ครับคู่ต่อไป เบิร์นมาลูกนี้โอ้โหนักอยู่บนเส้นครับ เข้าขวาตั้มยิงแล้วติดเซฟอีกโอ้โหไม่ผ่าน เอาแล้วลุยมาทางขวาครับแม็กหลบมาสวยเลยสี่ต่อหนึ่งแม็กเลือกครับจังหวะนี้เอ้าโอ้โหตุ๊กตาทองทำอะไรครับ โอ้ยเปิดยัดลูกนี้ชันแหลบเตะมุมยังบุกต่อครับแม็กเน่งๆไม่ยิงแม็กโอ้ดูครับให้มาไปแย่งกันเองสองคนเอ้าเสียบอลอีกครับ แต่ทิ้งออกมาก็ยังเป็นเกียรติเพชรโอ้โหดูครับเพียบตอนนี้ พี่ปูยิงเองชนเสา แท็กเตะทิ้งเอาอ้าวสองต่อหนึ่งครับอ้าวหลุดขึ้นมาลูกนี้ดูครับเลี้ยงที่เข้าหาแล้วอ้าวยิงเองไม่ตรงกรอบอีก ทดเวลาบาดเจ็บก็สองนาทีนี้ตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึงหนึ่งแล้วครับ ส่วนคู่ต่อไปยังไงเต็มตัวเลยครับ มิดฟิลด์กับทางด้านดัมมี่ครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ชิปยาวขึ้นมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ เอาเตะแป๊กครับ เอาไปให้ไม่ดีครับ แล้วทะลุหรือเปล่าไม่ผ่านตั้ม บอลสองยังเป็นของเกียรติเพชรครับ ฟุก ให้ทะลุโอ้โหไม่สุดครับแม่จังหวะนี้ไปติดก่อนครับ โอ้แล้วเสาสองก็ไม่มีหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามโอ้โหเกมนี้แม่มันดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับโอ้โห โอ้ถ้าเป็นอาหารนี่ต้องบอกว่าเกมนี้ต้มยำดีๆนี่เองครับแม่มันจริงๆครับคู่นี้ แม้ว่าจะไม่ได้เรียกว่าเป็นหัวตารางมาเจอกันแต่โอ้โหลูกเกมนี่ก็ถือว่าสุดมันเลยครับเอาชนะไปแบบเรียกว่าช่วงท้ายเกมจริงๆครับสำหรับเกียรติเพชรแล้วก็เพียบครับเป็นทางด้านเกียรติเพชรครับวันนี้เอาชนะไปได้ห้าประตูต่อสามยังไงต้องขอบคุณครับผู้เล่นทั้งสองทีม